จากรายงานยอดขายกระบะขนาดหนึ่งตันล่าสุด ไม่เพียงตัวเลขการขายที่ลดลงของกระบะ Isuzu เท่านั้น ด้าน พี พี วี อย่าง MU-X มียอดดิ่งลงในเดือนล่าสุดเช่นกัน ผิดไปจากในช่วงต้นปีที่มีการขายนำคู่แข่งมาเป็นอันดับหนึ่ง สำหรับตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี กลุ่มนี้มีสถานการณ์ไม่ต่างไปจากกระบะมากนัก แน่นอนว่ายังไม่ฟื้นตัวนะครับ แม้จะมีการกระตุ้นตลาดจากหลายค่ายก็ตาม โดยการอัปเดตยอดขายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดลบจากปีที่แล้วถึง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน สำหรับตลาดรถยนต์ พี พี วี เดือนเมษายนในปีนี้ Toyota Fortuner นำมาเป็นอันดับหนึ่ง จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คัน ลดลงจากปีที่แล้ว สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถทวงอันดับหนึ่งจาก Isuzu MU-X ได้ สอง เดือนติดแล้วนะครับ และยังรักษาการขายเกิน หนึ่งพัน คันต่อเดือนได้ อันดับสอง Isuzu MU-X เดือนนี้ขายได้ แปดร้อยแปดสิบห้า คัน ต่างจากเดือนก่อนหน้าอย่างมีนาคม มีตัวเลขเกือบ หนึ่งพันสองร้อย คันเลยนะครับ เพราะว่าเดือนเมษายนมีตัวเลขลดลงพอสมควร และเมื่อเทียบช่วงเดียวกันจากปีก่อน ลดลง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านอันดับสามคือ Ford Everest จำนวน หกร้อยหก คัน ตามหลัง Isuzu เพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน โดยมียอดขายติดลบจากปีก่อน สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่คือ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คัน ติดลบจากปีก่อน สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนแบ่งตลาด ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอันดับห้า Nissan Terra สามสิบสี่ คัน เท่ากันกับเดือนมีนาคมเลยนะครับ ติดลบ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และมีส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดขายสะสม สี่ เดือนแรกของปี หรือมกราคมถึงเมษายน สองพันยี่สิบห้า รวมทุกค่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบหก คัน ลดลงจากปี สองพันยี่สิบสี่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โมเดลที่มีการขายสูงสุดคือ Toyota Fortuner สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความนิยมยังมีอย่างต่อเนื่องแม้จะอยู่ในช่วงปลายอายุตลาด ทางด้านอันดับสองคือ Isuzu MU-X สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า คัน เป็นค่ายเดียวที่มีการเติบโตขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือตามหลัง Toyota สี่ร้อยสามสิบหก คัน รอชมต่อไปว่าจะสามารถสอดแทรกขึ้นเบอร์หนึ่งได้อีกครั้งหรือไม่ อันดับสาม Ford Everest สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และตามหลัง Isuzu หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คัน อันดับ สี่ คือ Mitsubishi Pajero Sport หกร้อยสี่สิบหก คัน ลดลง สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนแบ่งตลาด ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมียอดขายตามหลัง Ford อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คัน และอันดับ ห้า Nissan Terra หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คัน ติดลบจากปีก่อน สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และตามหลัง Mitsubishi ห้าร้อยสอง คัน ทุกคนสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับ